โอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมวันนี้อยู่กับผมครับผม N2 Lag แล้วครับผมวันนี้ผมก็จะมาแบบเล่นสร้างห้องนะครับน้องๆหนูๆก็แบบ รอบนี้ผมก็โดนรุมอะครับ ก็แบบมาดูกันครับว่าผมจะโหดขนาดไหน ไปดูกันเลย ไป
เขาไม่เทศหรอกเคียนไก่
ไอ้เหี้ยมึง มันผิวเกินเนี่ยกูจะยิงหัวมึงโดนไหมอย่ามันดี
ไอเกมเล่น Freefire กับพวกมึงด้วยเหรอ
เกมโคตรโหดอ่ะ
โอ้ยนี่โคตร
เกมกูไก่นะ
ใช่
ลาว
เกมกูไก่นะมาหน้าหกหัวอ่ะ
โคตรโหดเลยเหี้ยพูดดิ ได้
กูโหดจัดๆอ่ะ
ก็มาเดี๋ยวครับก็มา
สุดใน
เออ
ดิ
โลกนี้แล้วอ่ะเกมอ่ะ
ไอเกมแม่งโคตรโหดอะแม่งกด Desert แล้วกดให้มันยิง2-3 เมตรแล้วก็ลากขึ้นอ่ะโคตรโหดอ่ะ
เออ มันยิงหัวกูกับนักร่วงเลยอ่ะ
แล้วหัวก็แตกด้วย
ก็งั้นแหละเอาจริงอ่ะ
ถือว่าโคตรดีเลยนะเว้ย
โคตรไก่
ทำอย่างนั้นอ่ะ
ไก่
เออ
โหดนะมึงโหดกว่ามึงอีกตาเฮ้ย
เฮ้ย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 ไอ้นี่ฟู
เออ
พี่มอนโป
โซโลมอนโป
โอ้ย
อะไรหรอ
อย่าแอคเยอะ
พี่มอนโป
อย่าแอคเยอะ ขอร้อง
อะไรมอนมอนนะ
พี่จบเกม
ไอ้นี่เม็ดเดียว
อะไรมอนมอนนะบุ๊กอะไรมอนมอนนะ
กูอ่านในตาเม็ดเดียวลูกเว้ย
แม่งเชิงตึง
เว้ย
เอียชีมันเชิงตึงเลยกู
เยอะ
ฮะ
เห็นแล้วบอกเห็นแล้วบอกละ
เฮ้ย เชิงตึง
เปิด FC พี่
พีแข่งกับชี้หน่อยนะจบตาเนี้ย
เออ ยิงคมจริงเกมอ่ะ
ธรรมดา
ยอมเลย
เออธรรมดาอ่ะ
อยากเจอเกมอ่ะ
กดค้างแล้วก็ลากขึ้นอ่ะโคตรธรรมดาเลย
กูบอกแล้วเกม แต่ก่อนมันยังมาบอก
เฮ้ยเฮ้ยใครเป็นใครวะงงไปหมดแล้ว
กูงงมึงอะต้ามึงโดนโบสยิงหัวสองตัวร่วงเหรอ
อ่อนอ่อนให้เด็ก
กูฝึกสเต็ปลาเต้อยู่เดี๋ยวนี้
ไอ้
เกมไม่ได้หรอกบอกเลย
โอเค
กูอยากหนึ่งหนึ่งจริงๆไอ้เกมเนี่ย
โอ้ย
หลอกไม่ไปหรอกกูบอกเลยไอ้เกม
ไม่ไหวอะครับ
มันยิงหัวกูได้
ไม่ไหวยังไงหรอ
มึงคิดเอาดิมันยิงหัวกูได้แบบตึงๆเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกูไม่เล่นแล้ว
ไอ้นี่โปไอ้นี่โป
ถ้าโบสมันเล่นแบบเนี้ยมันเปลืองบัตรโบส
เสียงดังเกิน
ไอ้โบสมัน
มันเป็นยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปเฮ้ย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 บักเลยวะ
โป้งลุย แตก
อ่า
ไอ้เติ้ลก็ด่าคนอื่นเยอะเกิน
กู
โอ้อัดตัวอัดตัว
มึงอ่อนอ่อน
โอ้
เสียดาย
โป
ท้อ
บัตร
้ง
เอาของ3 เม็ดแล้วกัน
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โคตรสมเพชเลยเฮีย
ผมเพศตัวเองหรือเปล่า
เฮ้ยที่ของจริง
แล้ว
เฮ้ย
ไปไป
มาตากู
อยากได้มือไฟว่ะ
ไม่ต้องชุบครับไม่ต้องชุบ
มา
อยากได้มือไฟและไอวอลไฟ
เต้ เต็บลาเต้
ชุบดิชุบดิ
น้ำมันไอวอล
เอ้ยไม่ชุบครับไม่ชุบครับ
ชี้อยากได้มือไฟและไอวอลไฟ
อ่าชุบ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 อ่ะ
ไม่ชุบหลอกขี้กาก
อีกกี่เกมเนี่ยอีกกี่เกม
เอ้า โอ้ยชี้แม่งปากโคตรดี
อีกกี่เกมชี้อีกกี่เกม
ต้ามึงอัดตัวกูแหม่งง
เพิ่ง4-0อยู่เลยอ่ะ
ชี้ ไอชี้อีกกี่เกม
หลายเกม
อุ้ยเมาส์หลอน
อีกกี่เกมมาดี
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาดีๆดิเอาดี
อย่าเพิ่งกูเอ้าน่าเกลียดเกินว่ะต้า
ๆอะไรหนอ
ผมอยาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่แต่ละ
ผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่น
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมาส์หลอนโอ้ท้อ
หมอหลอนอีกแล้ว
โบเป็นร้อยมี เป็น
อะ
เฮ้ยเมาหลอนเมาหลอนเมาหลอนเฮ้ยเฮ้ยเกิน
ใจหนึ่งหนึ่งไอ้โบ๊ทว่ะ
มาทำเกมวะ
ไปว่ะ
ใจหนึ่งไอ้โบ๊ทว่ะ
เออเกมพวกนี้ก็สวยดิ
ไม่ต้องทำเป็นเก่งไม่ต้องทำเป็นเก่ง
ตาหน้ามึงรู้จักเกมตาหน้ามึงรู้จักแน่
ไม่ต้องทำเป็นเก่งบอกไว้ก่อน
โอ้ หัวสองเลย
เออไม่ต้องทำเป็นเก่งไม่ต้องทำเป็นเก่งกูไม่ชอบ
เออ
ไอ้ตา
เป็นมันตั้งไอวอลเฉยๆแหละตาไม่ต้องใจหรอก
อุ้ย
เอ้าเอาชนะแล้วเหรอ
Alex do be vibing though.
Everything is okay here. Everything is okay here. Everything is okay here. You can find me somewhere in Neverland, so high I'll never land.
บดออกตาออก
ไอ้ตามึงยิงคนเดียวเลยอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ มันจะเสมอเหรอหรือว่าไง ทดสอบมือทดสอบมือ
I saw on the world you.
ตึงๆว่ะ
เกมมันบ้าเหรอวะ
เฮ้ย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  เอา
โอ้ยเกม
เอ้าตา อะไรของมึงวะ
เมามันหลอน
โอ้รำคาญว่ะ หลายทีแล้วแม่ง